สวัสดีครั้งครับกับ LINE Rangers ก็มาพูดถึงเรื่องกิลของผมกันแล้วกันครับ ก็ย้ำคำแรกนะครับ ใครมีกิลอยู่แล้วนาทีนี้อย่าเพิ่งออกนะครับ เพราะคนที่อยู่กิลเลเวล5สักสิ้นเดือนมั้งจะได้แลกกิลอีก 10,000 ซึ่งเยอะเลย คือถ้าออกมาแล้วจะมารอเข้าก็ คือนอกจากจะไม่เข้าแล้วนี่จะด่าซ้ำด้วยนะ <laughs> คือแบบ ช่างมันไม่ด่า ว่างประมาณ10ตำแหน่งครับ วิธีเข้าก็ อ่านคำสั่งอ่านกันเป็นนะครับ กติกาของทีมผมคือจะมีคำสั่งมาให้ตรงนี้ตลอด เป็นสิ่งที่ต้องทำตามครับ นอกจากการออนไลน์แล้ว ภาษาอังกฤษ เนี่ยนี่ไงเรามีประโยชน์แล้วประโยชน์จากภาษาอังกฤษ คือถ้าคุณไม่รู้ภาษาอังกฤษครับ คุณก็อยู่กับเราไม่ได้ครับ ถึงเราจะเป็นกิลคนไทยก็เถอะ แต่เขาก็มีระบบสื่อสารแบบอื่นกันแล้วนะ แต่ ก็ต้องรู้บ้างครับ เป็นพื้นฐาน ซึ่งไม่ใช้คำยากอะไรเลย แค่ตัวอักษรไม่กี่ตัว โอเค สิ่งนี้คือถ้าอยากจะเข้าต้องรู้ ต้องทำตาม ไม่ใช่ให้มาสนุกสนานครับ พูดเหมือนนายกคนปัจจุบันไหม ดู เคร่งเครียด เคร่งขรึมไหม คือถ้าไม่ชอบสไตล์นี้ก็อย่าเข้ามาครับ เจ็บตัวเปล่าๆ 99 เตะไหม เพิ่งเตะเป็นคนครับ เฮ้ย ไม่อยากทำหรอก แต่เขาหายไปเลยไง พอไปเช็คดูรู้สึกว่าไม่ออน โอเคครับ ก็มีรายชื่ออยู่แล้ว 13 คน ทำไมยังไม่รับ เพราะไม่รู้ว่าเป็นใครครับ คือไม่ใช่ชื่อไทยนี่เตะออกไปแล้ว นอกจาก คนมาใหม่นะ S99 ก็ลองรับดูหน่อย แต่ที่เหลือดูชื่อจะไทยๆ แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร ถ้าเป็นไทยแล้วไม่ใช่ติดตามช anel ผมก็ ไม่เอาเหมือนกัน เพราะอะไรถึงไม่รับก็ อย่างน้อยติดตามช anel กันอะเคยสั่งเคยสอนเคยบอกอะไรไปอะ ก็น่าจะแบบรู้ใจกันนิดนึงว่าเป็นคนแบบนี้นะ อยู่ด้วยกันได้ก็อยู่ คือถ้าคิดว่า เคร่งเกินไปก็อย่าดีกว่า อย่ามาเสี่ยงเลย <laughs> โอเคสำหรับคนที่จะเข้านะครับ เนี่ยกติกาแรกคือพวกนี้ ตามข่าวสารครับคำสั่งเป็นคำสั่งนะ อย่าดื้ออย่าเถียง <laughs> ทำตามอย่างเดียวครับ คือเราก็ไม่ได้เคร่งเครียดกันขนาดนั้นไง ถ้าทีมชนะเราไม่เคร่งเครียดหรอก เราฟรีๆสบายๆ แต่ถ้าทีมแพ้ ก็ เราก็จะไปไล่เช็คว่า ตัวไหนมีปัญหา <laughs> ลายไหนมีปัญหาก็จะเอาคนนั้นออกครับ โอเค ต่อไประดับที่จะเอาเข้าก็คือระดับ master ขึ้นไปเท่านั้น ใครเลเวลยังไม่ถึง master ไปเก็บเลเวลมาก่อนครับ ยังเหลือไหมระดับไม่ master ในทีมยังเหลือครับ เป็น คงต้องเก็บไว้ครับ ถึงเขาจะ ไม่เก่ง แต่มั่นใจอย่างน้อยเขาทำตามคำสั่งได้ครับ เขา ตามเกมได้ทัน แสดงว่าฉลาดโจ มีระเบียบวินัยกับในตัวเองอะไรประมาณเนี้ย คนนี้รอดูกันครับ จำชื่อได้อยู่ว่าช่วย ก็จะรอ คุณการ์ตูนตีมั่ว แต่ก็เวลาเช็คชื่อก็เจอ โอเคผ่าน อีกคนที่ แค้นแน่ๆ อยากเข้าคิวเราจะตาย แล้วอยู่ดีก็หายไป2วัน <laughs> ไม่ช่วยตีด้วย จบเลย คนนี้ขึ้น5วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับ แต่มาช่วยตีนะ แต่ขึ้นว่าไม่ออนต้อง5วัน ใครเจอบั๊กนี่ไปแจ้ง LINE Rangers นะครับ อย่ามาแจ้งผมเลย ผมช่วยอะไรไม่ได้ ก็ save ภาพดูแล้วกัน save ภาพใน Guild ว่า อันนี้มันขึ้นว่าไม่ on ชื่อหนู ชื่อนี้มันไม่ on ต้องไปแจ้ง LINE Ranger นู่น แต่นี่ก็พยายามเช็คครับ ไม่ได้เช็คแค่ตรงนี้นะ เช็คตรงอื่นก่อน เอาละ ถ้าพอรู้รายละเอียดกันแล้วก็ คือถ้าจะเข้าครับ ตามคำสั่งครับ มันมีคำสั่งขึ้นมาตลอด เช็คทุกครั้งที่เข้ามาในบริเวณนี้ ต่อไประดับที่จะเอาก็คือระดับ master ขึ้นไปครับ และสุดท้ายวิธีนำเสนอตัวเองครับ ก็ บอกชื่อในเกมครับ อ่ะ มี2กรณี กรณีที่มี Guild อยู่แล้ว นาทีนี้อย่าเพิ่งออกครับ รอรับแร่ Guild ก่อน แล้วค่อยเข้ามาครั้งหน้า หลังสิ้นเดือนให้ได้รับแร่ Guild 10,000ครับ คือถ้ามาฝืนมายืนรอนี่พี่ไม่เอาแน่นอนนะ ถือว่าแบบ ขัดคำสั่งตั้งแต่ยังไม่ได้เข้า Guild อะ <laughs> ขัดแต่ต้นนี้ โอ้โห แย่เลย ต่อไปในกรณีที่ยังไม่มี Guild และรอคิวอยู่ มันก็ไม่ได้เข้าทุกคนหรอกครับ คือถ้า add มาแล้วรีบบอกชื่อครับ รีบบอกชื่อเลยครับ ช้าก็อดครับ พี่บางทีอาจจะเหลือให้พวก S99 บ้าง อาจจะหลุดมาอีกสักคนหนึ่ง แต่ที่เหลือนี่ก็ต้อง รีบนำเสนอตัวเองครับ ผม add มาแล้วก็ชื่อนี้ชื่อนี้ พี่จะได้เปิดไปดูทีม เป็นประมาณนี้ เป็นประมาณนี้ ถ้าแบบ เหลือแค่รับแค่5คนแล้วมาสัก10คนเนี่ย พี่ก็จะเลือก คนที่เก่งกว่า ซึ่งจะไม่ได้เข้าทุกคนครับ แล้วคนที่ถูกปฏิเสธไปรีบไปหา Guild ครับ อย่ารอนาน ส่วนใครที่ยังไม่ได้แอดมาก็รีบแอดครับ ถ้าจะให้พิจารณานะ ระดับ master ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ยิ่งเลเวลสูงก็ได้เปรียบละ แต่ก็จะดู ranger ในทีมด้วย ผมไม่ต้องย้ำหลายรอบนะครับ ย้ำแค่ทีเดียว แบบ หลายรอบพี่ก็เบื่อ พี่ก็พูดจนงงตัวเองอะ คือพี่ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะบางทีน้องๆบางคนก็ไม่เข้าใจจริงๆอะพี่ก็ไม่รู้อธิบายยังไง คือน้องๆต้องไป บูชาครูของน้องมากๆเลยนะ ที่แบบสอนให้น้อง จนฉลาดขึ้นมาได้อะ เพราะถ้าให้พี่ไปสอนเนี่ย โดนตบกะโหลกกันเป็นแถวเลยนะ <laughs> คือไม่ใช่น้องไม่ดีหรอก บางทีอาจจะเป็นพี่ที่สื่อสารได้ห่วยแตกอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ด่าตัวอีกแล้ว โอเค สุดท้ายมาดูสถานการณ์คิวแล้วกัน คือถ้าจะเข้ามาตอนนี้เขาตี 4B กันนะ ก็อีก 5 ชั่วโมงครับ พี่เหลืออีก 2 ที เดี๋ยวก็จะลงเพิ่ม แต่ต้องมาจัดรายชื่ออยู่กันครับ ตีแค่ 98 คนครับ 100 เกือบ 119 คนตี 98 คนที่เหลือก็เอาออกไป และจะมีบางคนกำลังจะเอาออกถูกเอาออกตามไหมครับ แต่บางคนก็ให้โอกาสอยู่ครับ คือแบบตรงนี้ถ้าเนี่ยมันมีคนเป็นร้อยที่ทำตามเราได้ แล้วที่เหลือคืออะไร ใช่ไหม ที่เหลือคือแบบ ทวงหรืออะไร หรือว่าไม่สนใจ อยากจะเล่นสไตล์ของผมอะไรอย่างเงี้ย คนนี้แรกๆก็โดนเตือนใช่ไหมอันนี้เอ้ย ก็โอเคนี่ก็ทำตามได้นี่หว่า ไม่ได้ทำอะไร เกินเลยไปเลยนะเนี่ย ขอบคุณครับที่ทำเป็นทีมได้ คนนี้ก็ถูกเตือนใช่ไหม เจนิพิษโอเคก็มาช่วย อยู่ดีใช้ได้ ผ่าน เช็คชื่อพวกนี้เช็คชื่อผ่านเลยครับ มีบวก1แต้มแล้ว เนี่ยคนที่ขึ้นว่าไม่ออน 5 วัน แต่ก็มาช่วยตีอยู่ดี คนนี้หาชื่อแรกๆหาชื่อไม่เจอเลยไม่ค่อยช่วย แต่พอเช็คชื่อก็มาโอเคผ่าน บอสตัวนี้มันอยู่ต้อง2วันแล้วนะครับ คือโอกาสตีมันไม่รู้ หลายชั่วโมงแล้ว เกิน24ชั่วโมงอยู่มั้ง ก็เลย สมควรจะต้องมาช่วยละ คนคนนี้ก็ไม่รู้ชนชาติไหน แต่ช่วยมาตลอด ไม่กล้าไล่ มีอีกคนหนึ่งที่ชื่อไม่ใช่ภาษาเราอะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วย แต่เป็นผู้ชายแต่ก็ช่วยเหมือนกัน แต่วันนี้ไม่เห็นเขายังไม่ออน ก็ยังให้โอกาสเขาอยู่ผลงานเก่ายังมี ส่วนคนอื่นๆก็เตะไปละ เนี่ยพยายามทำตามคำสั่งของ Guild ครับ อย่ามาตีเองตีเปิดอย่างเงี้ย มันไม่ได้อะไรไง มันต้องเราช่วยกันไง เพราะ5A อยู่ดีก็ตีง่ายว่ะ แต่พอมันตัวนี้มันเหนียวไง บางทีเราก็ต้องหาตัวอื่นแล้วเว้ย แต่ตัวก็ต้องเคลียร์ให้ได้ก่อนครับ ไม่งั้นแต่ละคนตีไปกันตั้งเยอะขาดทุนแย่เลย อันนี้นี่แล้วครับ ถึงต้องเป็นทีม ก็ขนาดลุยกันเป็นร้อยอ่ะ ยังเอาไม่ลงอะครับ แล้วถ้าไม่เป็นทีมอะ คือถ้าได้คนคนนี้ก็ช่วยเยอะนะ ไม่กล้าเตะแล้วนะ จะไปเตะได้ไงเนี่ย ช่วย Guild ทำกรุ๊ปให้ด้วยแล้วเนี่ย พูดไม่ได้ เดี๋ยวยากเข้ากันอีก ตายตาย เดี๋ยวผมก็ตีต่อนะ ใจเย็น ได้สัก 3% ยังครับว่า เก่งกับผมทั้งนั้นเลยว่ะ อยากจะลอกทีมจังเลย ชื่อนี้ใช่ไหม เดี๋ยวต้องเปิดเข้าไปดู ได้เปอร์เซ็นต์เดียว เปอร์เซ็นต์กว่าๆสองครั้งก็น่าจะได้อยู่นะ ต้องลอกทีมครับ แต่ก็ทำ damage ได้ไม่เยอะนี่ แต่เขาช่วยเยอะไง มงเหรอ โอ้ย บวก max เลย นี่อันนี้ก็อยากน่าสนใจละ บวกตีทำไมน้อยจังวะ 33.6 เองเหรอ อ๋อ ของ3ดาว 4ดาวล่ะ ออกการเวทครับ โอ้โห ต้าน skill ด้วยครับ อันนี้ครับ ของสาย strength ใส่อันนี้เลยนะ คือก็บวกกันเวทไปข้างหลังนี่ครับ 9,000 บวกไปอีก 20,000 และต้าน skill ครับ นี่ครับ คือโดน slow ก็อาจจะโดนเบาลงหรือเวลาน้อยลงครับ ประมาณเนี้ย โอ้โห ก็เอาไว้ชนได้สบายๆเลยอะ ไป stun ใส่มัน 2 วิเหลือวิเดียวประมาณเนี้ย ที่เหลือล่ะ เนี่ย อันนี้ใส่ agility ใช้อันนี้นะ ตีกาย นอกเรื่องเยอะแล้ว จะลอกทีมครับ ก็ธรรมดานี่ เอ๊ะ ทำไมเราทำ damage ได้น้อยกว่าเขา <laughs> บางทีก็งง ดูอีกคนครับ ช่วยๆกันแล้วนะ มันต้องเป็นทีมน้อง ใครอยากจะลองก็ ไปสร้าง Guild หรือไปอยู่ Guild อื่นก็ได้ครับ มันมีอีกหลาย Guild เลย จะรู้แต่ละคนเป็นยังไง สมควรทำคะแนนได้เยอะ 5 ดาวอะ เดี๋ยวสิ้นเดือนคงได้เปิดกันนะครับ ก็อาจจะเติมดีไหมวะ ดูโปรก่อน ถ้าไม่มีโปรก็เปิดธรรมดา ทำใจไม่ได้กันเนอะ เกมมัน ทำร้ายเราอะ ไม่ค่อยได้ช่วยเราเท่าไหร่ เอาละก็น่าจะชัดเจนไปแล้วนะครับ โหดไม่โหดก็จะโหดอย่างเงี้ยถ้าเรื่องของกิล คือถ้าแบบรับไม่ได้ก็ ไม่ต้องยื่นมาแต่แรกจบอยู่แล้วล่ะ <laughs> ยื่นมาก็อยู่ได้2วันแต่ออกไม่คุ้มเลย โอเคแค่นี้กันครับสวัสดีครับ เอ๊ะ บอกไปยังวิธีนำเสนอตัวเอง ก็เอาบอกไปแล้วล่ะ อีกทีแล้วกัน ใครที่มีกิลอยู่แล้วจะออกมานะครับนาทีนี้ไม่ห้ามออกเด็ดขาดเลย ส่วน คือถ้าอยากจะเข้ารอหลังที่รับแลกคิวก่อนที่เขาจะแจกอะ ส่วนใครที่ยังไม่มีก็รีบอัดมาครับขอระดับ master ขึ้นไปเท่านั้น ต่ำกว่า master เตะทิ้งเลยครับไม่เอาครับไปเก็บเลเวลขึ้น master ให้ได้ครับ แสดงความมุ่งมั่นของคุณออกมาก่อนครับ คือแบบจะเล่นจริงจังอะมันเก็บเลเวลได้แล้วนะช่วงนี้ขึ้นมากว่าเดิมแล้วต้อง 3-4 เท่า ก็พยายามเก็บเลเวล เพราะถ้าคุณเลเวลน้อยมันก็ช่วยอะไรทีมได้ไม่มากไง ก็ ให้อยากให้รู้ไงว่า มุ่งมั่นจริงๆอ่ะอยากเล่นจริงๆอ่ะ ไม่ใช่แค่อยากจะมามีชื่อติดในคลิปก็ <laughs> อย่างนั้นก็ได้ก็ add มาเดี๋ยวจะเปิดให้ดูทุกวันคนนี้ออก add มาแล้วนะ add มาแล้วนะ ปฏิเสธไปเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> จะเอางั้นก็ได้มันจะดีเหรอ ส่วนคนที่เข้ามาแล้วถ้า add มาแล้วก็บอกชื่อด้วยครับผมก็รับคนที่ ติดตามผมก่อนแหละ คือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่ติดตามแต่ไม่บอกอะไรทั้งนั้นเราก็เอ้ย จะดีเหรอ บอกเราหน่อยสิ เรา บอกชื่อให้ชัดเจนครับ เดี๋ยวผมจะเช็คเองว่าเก่งพอไหม ผมก็เลือกที่เก่งกว่า แต่ถ้าแบบพวกนี้ผม อาจจะเข้าเกมสักเที่ยง ใครมาก่อนก็ไปก่อนเราที่เหลือก็ค่อยมาคัดกันอีกที ซึ่งถ้าพลาดตรงนี้ก็รีบไปหาที่เข้าเลยนะครับ ตรงไหนเปิดฟรีรีบเข้าเลยอย่ามารอแต่ผมครับ มันจะสิ้นเดือนแล้วนี่มารออะไรกันวะ โอเคสวัสดีครับ